ตา ไป ที่เวไปเยี่ย ไก่ไก่
พี่แพรไปเที่ยวไกลๆแล้วหนูระบายรูปอะไรอะลูกไหนแม่ดูซิ
อันนี้
อันนี้รูปอะไรคะลูก
ไก่
ไก่ไก่แล้วมีอะไรอีกลูก มีอะไรอีกคะ
บินะ
ปิดนะอ่ะแล้วหนูไม่เขียนแล้วเหรอลูก เสร็จแล้วเหรอ อ่ะเสร็จแล้วก็เก็บสีด้วยค่ะ อ๋อเก็บสีแล้ว
ตุปุ๋ง
โอ้ตดปุ๋งเลย
ดาว
ดาวใครวาดดาวอะลูก
แค่หนึ่ง
ใครนะ
แค่หนึ่ง ไม่ว่า บักบักบัก
อ๋อแม่วาดบล็อกบล็อกบล็อกสวยจังเลยตบมือให้แม่ยังขอบคุณค่ะ ตันจ๋า ตารักแม่ไหม
แม่
รักแม่
ตุ๊บ
รักแม่ตุ๊บรักพ่อไหม
ตุ๊บ ตุ๊บนะ
อะไรอ๋อต้องจุ๊บจุ๊บด้วยมามามา โอเคค่ะรักแม่ รักพ่อไหม รักพ่อโอเค
อันนี้นะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกสีแดงลูก สีแดง
จริงจริง จิ้งจก
อ๋อจิ้งจก จิ้งจก อันเก็บผ้าก่อนไหมลูกเดี๋ยวผ้าเปิดสี อ่ะฝากแม่ไว้ก่อนเก่งค่ะ
จิ้งจกดูไหน ไอ้จิ้งจก
นี่หน่อยนี่หน่อย
จิ้งจกหาย
จิ้งจกหาย
จิ้งจกหายนี่ จิ้งจกหายนี่
อ่ะมาเดี๋ยวแม่วาดให้
บ้าเตา
วาดดาวเดี๋ยวแม่วาดให้อ่ะขอบคุณค่าแม่ก่อนแล้วแม่วาดให้ขอบคุณค่าแม่ก่อน
แม่ว่า